เดี๋ยวกล้องไปอย่าหมูผู้ชมถ่ายผู้ต่อก็เกลจะเชื่อหมอโอเค
อืม
เชื่อมึงเชื่อผู้ชมไปรษณีย์ จีน่าที่ไปที่ไปอยากไปไหนนะ
เราจะไปชะนี
อยากไปเที่ยวไปรษณีย์ทำไมอันนี้ถึงเราไปอ่ะ ฝนหยุดแล้วถ่ายหรือเปล่าเนี่ย ไม่ก็ถ่ายรูปตัวเองอ่ะตั้งแม่ใครเอาตัวแน่ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
ถ่ายตัวได้เดลี่เออ ถ่ายแล้วบอกไปหมอ
แม่แม่จะไปชะนี
ไปไปไปรษณีย์ไปยังต้องไปเที่ยวเฮ้ยไปเที่ยวในใช้ไปรษณีย์เหรอ ฮะ ไปก็จะขึ้นบนทางไปรษณีย์แล้วนะ
โอเค
ถ่ายได้ยังถ่ายได้ยัง
ถ่ายแล้ว
ไหน รู้ไหมถ่ายไม่ต้องวิ่งขึ้นอย่างเงี้ย เพราะรู้เช่นเราใช้ช้าเพราะมันเป็น รถไฟฟ้า
แม่หมดแล้วยัง
เออ ฮะ
หมดยัง
ยังไม่ถ่ายให้ได้ก่อนสิ
ตายแล้ว
ก็ต้อง ก็ต้องขึ้นเป็นโค้งเหมือนตัวงูเลยนะเพราะว่ารถไฟฟ้าไม่มีแรงถ้าไม่โค้งอย่างเงี้ยขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ พี่โอมแม่ไม่ต่อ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 โทรศัพท์แม่ขมบ ก็โอเค เออ
ได้แล้วยัง
เฮ้ยใส่ถึงไหนแล้ว คือไม่ใช่ เอออยู่จะไทยได้ไหมเออ เราไปยังใช้เราลุ่มบอกไข่ยะ
แม่ให้หนูดูด้วย
แต่เราอย่าลุ่มบอกไข่ยะ เอาไม่ให้ยูจับแล้วยูจับไหมล่ะ
ครับ
เออก็ยูไม่จับอ่ะแม่ก็เลยจับเอง
แม่ บาพา แม่เอาหนูทำไม
อันนี้ไปจะไปชอบไปรษณีย์ไปยังใช้ ปูนจ้ะโอ้ยจะต้องใช้บรรยากาศไปรษณีย์อ้าว ทีนี้ก็จะจะในตัวก็แล้ว
อ่า
อ้าวถ่ายผู้โต ถ่ายผู้โตแล้วโอเค ถ่ายจะอู้เต้นนอจะอู้เต้นนอถ่ายถ่ายรอไอ้สิ่งนี้จะไป ร้องยูทูยูทูอยู่นี่มันน้องถ่ายน้องผู้ชายถ่ายน้องผู้ชายน้องกูก่อนน้อง ก็บอก
บอก
ถ่ายน้อยเจ้ ก็ไม่ว่าก่อนเจ้น้องตัวน้อยชิวะ
ได้
ไม่ว่า
ทำนี่มัน
ชอบตัวสีนึกเขียมาน้องตัวน้องน้อยชิวะ
ตัวอะไรก็ไม่รู้
เออเขาเรียกนกอะไรวะเอ้ามันหนีไปแล้วเว้ย เนี่ยตัวลูกจงเลี้ยๆตัวน้อง งาไปกัดจง ตัวช่วยน้อยชิว ไปไปมัวเชียเนี่ย
แม่ให้หนูดูจะ
ไปตรวจสอบไปรษณีย์ มันไม่มันไม่สามารถดูได้เดี๋ยวไปถึงบ้านก่อนแล้วจีนายค่อยดู
หน่อย ดู
น้องลงมาน้อง
แม่ดู
ก็ตอนนี้มันไม่มีมันไม่มีอะไรดูอ่ะจีนายมาอยู่นี่แล้วจีนายจะดูอะไรอ่ะ
ดูดู
ไอ้จีนายมามันจีนงรู้เลยว่า น้องไปเลยน้อง ไปเจ้ายังน้องต่อยเดี๋ยวยังน้องต่อย เอาก็แม่บอกว่าน้องพ่อจิตตัวตั้งร้านแม่ก็บอกว่าตรงนี้มันดูไม่ได้ก็จีนายกับไอ้น้องไปเล่นก่อนไป
แม่เล่น
ไปรษณีย์มีอะไร ไปรษณีย์มีชิงช้า
อ้าว
ชิงช้าเข้าลงแล้ว
แม่ ไปเล่นชิงช้าหน่อยคน
โซ่เสียงดังอ๋อเสียงดังหรือเนี้ยเสาอย่างมันก็ขี้
ดู
โอ้วิ่งไปข้างบนแล้วเหรอไอ้ซีเคบอกว่านกปีนไปข้างบนต้นไม้แล้ว ไม่ใช่มันยังอยู่ที่หลังคานู่นอยู่เลยนู่นน่ะไอ้ซีเค โอ้ซีเควิ่งโอ้ชิโจลิโอ้ <laughs> วิ่งอะไรของเจ้าเนี่ย
แม่ ไปเล่นชิงช้าช
โอ้แล้วเรียกใครยาเลยจิคอย
นนะแม่ไปเล่นชิงช้าหลน ไปเล่นชิงช้าดองแม่แม่
ไปซีเค ซีเคเที่ยว ซีเคเที่ยวเที่ยวลิ
ไปเล่นชิงช้าดอน
โอ้ อุ้ยคนเออ <laughs> มา น่ะมีตัว รถเสาออดเทียลีออกเหรอดงเนี่ยเสาเนาะ รถตอนจริงตัวชาน่ะมีที่เนี่ยที่เสาโอ้น่ะอีเชน่ะมีเทียล้อมาน่ะมีที่เจียวเราเจ้าแน่น่ะน่ะมีเจ้า
แม่แม่แม่ปู
โอ้ได้ไงว่ามีเทียเราชอบ
แม่หนูจะไปจับบ้า
สภาพ สภาพสามคน
ง แม่หนูจะจับบ้าง
กับบ้านอะไรชอบไอ้เงินโจเจ้าเกี่ยวฮาริมันโจก็กูน่ะมีที่ลี
แม่หนูชอบ
น่ะมี น่ะมีน่ะมีที่ลีที่หรอมีแต่ป้ายเนี่ยตุ๊กตาลอบตัว น่าเจ้าเนาะ
แม่
อืม ไอ้น้อง ไอ้น้องกูกูก็สีตา
แม่หนูจะไปจับบ้าง
โว้ย ไม่ใช่ตา อะไร
หนูจะจับบ้าง
น้องกลัวเปล่า กลับบ้านต่าง
แม่หนูจะจับบ้า
เออไม่กลัวขวัญเอ้ยขวัญมาขวัญเอ้ยขวัญมา
ง
เอาบอลชายน้อง ชายโอ้ไม่กลัวสิโอ้ก็สิใช้เห็นดูมาเจ้าลบปูติวเนี่ยปอ
แม่หนูไปจะตียที่ยกหูแน่
สีชมพูดู มีสีชมพูอะไรนะมีสีดำเด้อ
สีดำมา
เออ
ทำไมเราไม่อาทำไมเราไม่ใช่ไม่อาบน้ำล่ะ
ไม่เป็นน้ำได้ไงล่ะเมียอยู่จะเกิดมาดำอย่างนี้
ปั๊ม แม่หนูจับจับบ้าง
กลับบ้านเหรอ
แม่แม่หนูเมียวมาแล้ว
<laughs> น้ำเมียวเหรอ
แม่ แม่
<laughs> สภาพสภาพ
แม่หนูจะไปจับบ้าง
เออกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
แม่หนูจะ
ไม่กลัวไม่ต้องกลัวเลยเลย
แม่
วิ่งไป
แม่แม่
สวัสดีสวัสดีหน่อยเมียวเจ้าก็เมียวแต่ก็ท่านอยู่เจ้าก็
โอ้ยเลยค่ะเนี่
เออเอาท่าน
ย แม่หนูแม่นำแมวมาแล้ว
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวลูกไม่กลัว ไม่กลัวค่ะ น้องแมวมา
แม่หนูจะมาจากบ้านหนูชวนน้องแมว
น้องแมววิ่งไล่ โอ้กลับบ้านกลับบ้านกลัวกลัวกลัวกลับบ้านดีกว่า
แม่แม่แม่
ไม่ร้องสิไม่วิ่งสิถ้าหนูร้องให้หนูวิ่งแล้วเมียวก็เจ้าสิล่ะ
แม่
พระเจ้าไม่ดองวันเดจะเอามาดองให้เช็ดเช็ดวะ ไปยังใช้หมีไปกลับบ้านนะ น่ะหมีก็ยังตามมาอยู่ หมีเอ้ยซ้อหรอไปจะยังไม่หยอดแต่กว่าน้อยใช้ดอเลียวหมีเอ้ย
แม่ไม่ชื่อจับมา
อืม ใช่ใช่เนาะ 做惯着对，做给这个菜龙着那个包了。
แม่หนูจะไปจากบ้านนะ
อืม